สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มก็จะพามาปลูกกะเพรากันนะคะ วิธีทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะแล้วก็มาขุดหลุมนะคะ ขุดหลุม ก็กว้างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรากลบดินอ่ะ ดินมันจะได้ซุยๆรากเขาจะได้กระจายดีนะคะ พอเราขุดหลุมเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ ใส่รองก้นหลุมไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาดินมาใส่ กบไว้นะคะ เพราะว่าเราจะปลูกโดยตรงเลยไม่ได้นะคะ เดี๋ยว เขาจะตายนะคะ เพราะว่าปุ๋ยขี้ไก่นี่จะเค็มนะคะ ก็ใส่ดินลงไป นี่นะคะ ก็ใส่ดินลงไป เสร็จแล้วก็ จะใส่ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ กันรากเน่านะคะ กันรากเน่า ก็ จะโรยไปในหลุมนะคะ นิดนึง นิดหน่อย แล้วก็เวลาคว่ำนะคะ อย่าดึงเขาขึ้นมานะคะ คว่ำแบบนี้ นะคะ เบามือนะคะ เบามือ แล้วก็เอาเนี่ยค่ะ ที่กันรากเน่านะคะ โรยๆนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็กลบดินค่ะ ดูด้วยนะคะ ถ้ามีราก หญ้ามีอะไรก็เอาออกด้วย ค่ะ ปลูกง่ายๆแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก แล้วเราก็ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ วิธีปลูกในกระถางก็ปลูกแบบเดียวกัน แต่ว่าในกระถางเนี่ย เราต้องใส่หินนะคะ ก้อนหินรองก้นกระถางไว้ก่อนเพื่อให้เขาระบายน้ำนะคะ ใส่สูงสักประมาณ 2 นิ้วอะค่ะ แล้ววิธีทำอื่นๆก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ รดน้ำค่ะ ค่ะ ต้นกะเพรานะคะ เราก็ต้องทำการเด็ดยอดด้วยนะคะ ความสูงประมาณนี้สามารถเด็ดยอดได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเด็ดยอดเขาออกไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกเนี่ยค่ะ แตกขึ้นมา2กิ่งเลยนะคะ พอแตกขึ้นมาอีกแล้วก็เด็ดอีก เขาก็จะแตกไปอีกนะคะ ก็จะทำให้ต้นของเขาเป็นพุ่มนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะให้ดูตัวอย่างต้นที่เป็นพุ่มนะคะ นี่นะคะ ข้างๆเลยนะคะ นี่ก็คือกะเพรานะคะที่เด็ดยอดแล้วนะคะ เห็นไหม เขาก็จะแตกพุ่มแบบนี้นะคะ แล้วอันนี้ที่แหม่มปลูกในแถว คลุมผ้าคลุมพลาสติกแบบนี้นะคะ ก็คือว่า ก่อนปลูกเนี่ยต้องผสมปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ทิ้งไว้นะคะ 2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็ ต้องผสมยากันหอยทากนะคะ เพราะว่าเราคลุมพลาสติกเดี๋ยวหอยทากเขาก็จะมาอยู่ได้นะคะ ก็คลุมเพื่อกันไม่ให้หญ้าขึ้น แล้วก็เก็บความชื้นนะคะ แล้วก็กันเชื้อโรคที่มาจากฝนนะคะ เพราะฝนตกใส่ดินแล้วเขาก็จะกระเด็น ขึ้นมาติดผักเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้มีเชื้อโรคนะคะ ก็วิธีปลูกกะเพราก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรมาก แล้วเราก็คือว่าต้องเด็ดยอดเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้เขาแตกนะคะ ถ้าเราไม่เด็ดเนี่ย เขาก็จะออกดอกนะคะทำให้ต้นแก่นะคะ ค่ะวิธีทำก็ไม่ยากเนาะลองไปทำดูนะคะ